ทะเล阿拉斯ก้าเนี่ยอากาศแปรปรวนบ่อยมากครับ ในหนึ่งวันเนี่ยเปลี่ยนได้ถึง สาม แบบเลยครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกชั่วโมงด้วยครับ เนี่ยขนาดชั่วโมงที่แล้วเนี่ยแดดยังจ้ามากๆครับ มาตอนนี้เมฆครึ้มฝนจะมาแล้วครับ แล้วก็ลมแรงมากๆครับ อย่างสัญญาที่ผมทำที่ทะเลแคริบเบียนเนี่ยเส้นนั้นเนี่ย จะกังวลเรื่องคลื่นใต้น้ำครับ คลื่นใต้น้ำเนี่ยจะมาบ่อยมาก เรือโคลงบ่อยครับ โคลงเนี่ยไม่ใช่โคลงแบบว่าเอียงซ้ายเอียงขวาของหล่นแบบนั้นนะ เป็นแค่ความรู้สึกว่ามันมีคลื่นใต้น้ำแล้วทำให้เรือขยับครับ แต่เส้น阿拉斯ก้าเนี่ยจะมีหมอกเยอะครับ เรื่องการเดินเรือซับซ้อน เส้นทางซับซ้อนเขาวงกตที่เป็นเกาะเยอะครับ อากาศหนาวแล้วก็พวกคลื่นใต้น้ำมีบ้างเวลาวิ่งในทะเลเปิด แต่วิวสวยมากๆครับ วิวพวกภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะเนี่ยสวยมาก แล้วก็พวกวาฬอะไรมีให้เห็นบ่อยครับ พวกแมวน้ำก็บ่อย แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สามารถเห็นได้แล้วก็สวยมากๆเลยก็คือแสงเหนือครับ แต่ว่ากล้องวิดีโอเนี่ยต้องปรับภาพดีๆครับ ถ้าวันไหนที่เห็นด้วยเป็นแสงสวยๆด้วยตาเปล่าได้เนี่ยจะเห็น